สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ 18 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วซิลเวียกำลังต่อสู้กับเลออน การประลองดาบอันดุเดือดเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา การต่อสู้ที่ผลัดกันลุกผลัดกันหลับได้ดำเนินต่อไป ผลพวงของการต่อสู้ความเร็วสูงทำให้พื้นที่เข้าเฝ้าถูกทำลายจนถึงขีดสุด เรื่องที่เลวร้ายที่สุดคือกระทั่ง วงแหวนเวสสลับเคลื่อนย้ายก็ถูกทำลายไปแล้วด้วย ถึงจะมีความแข็งแกร่งพอสมควร เพราะทำมาจากเหล็กกล้ามนตา แต่กลับเสียหายเร็วจนน่าใจหาย เพราะโดนลูกหลงที่เลออนปล่อยออกมาไม่ยั้ง ด้วยเหตุนั้นมันจึงไม่ทนทานพอที่จะใช้งาน อย่าว่าแต่หลบหนีเลย พวกริมุรุเองก็คงมาไม่ได้แล้วเช่นกัน ซิลเวียคิดว่าจบเห่แล้ว เนื่องจากเลออนไม่ใช่คนที่ต่อสู้โดยสามารถปกป้องอะไรบางอย่างไปพร้อมๆกันได้ เธอจึงต้องตัดใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอาลอดและคอร์ดก็ไม่มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือซิลเวียเช่นกัน ทั้งสองคนก็เลยพูดคุยกันว่า ช่างเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงอะไรอย่างนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย ถึงจะดูด้วยตาของข้าก็ไม่รู้เลยว่าฝ่ายไหนมีกำลังเหนือกว่า โปรดวางใจ จะพูดอย่างนั้นก็แปลกๆ แต่ข้าก็เหมือนกัน ท่านคอร์ด ข้าเคยคิดว่าถ้าเป็นตัวข้าในตอนนี้ คงติดตามท่านเลออนได้ แต่ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นการหลงตนเอง ก็จริงนะ ถึงทั้งสองคนจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของซิลเวีย แต่ก็มองออกว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา ทว่าพอได้เห็นความสามารถเหนือจินตนาการของซิลเวียต่อหน้าต่อตา ก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียว ส่วนเทียและฟูดแมนก็เรียกได้ว่าเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เทียได้บอกว่า อันตรายชะมัด เจ้าเลออนเนี่ยแข็งแกร่งกว่าที่คิดเลยแฮะ พอได้ยินคำกล่าวของเทีย ฟูดแมนก็เลยหัวเราะ โฮโฮ การแทรกตัวเข้าไปในการต่อสู้นั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งที่เราทำได้คือ ฟูดแมนเองก็ตกใจ และเทียก็เข้าใจในคำพูดของฟูดแมนก็เลยตอบว่า มีแค่การล่าพวกปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้นสินะ ทั้งสองคนได้ตบมือกันดังแปะ จากนั้นก็เบนสายตาไปยังเอาลอดและคอร์ด เอาลอดและคอร์ดก็ได้ตอบว่า เจ้าพวกนั้นจ้องจะเล่นงานพวกเรางั้นเหรอ ถึงจะไม่จำเป็นต้องทำ แต่อย่างน้อยก็ขอละเลงดาบสักทีเถอะ มาแสดงความภาคภูมิใจในฐานะอัศวินให้เห็นกันเถอะครับ ถึงจะถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็เถอะนะ เอาเถอะ เพราะทำได้แค่นั้นก็เลยช่วยไม่ได้สินะ พวกออลอดก็เตรียมใจแล้วเช่นกัน ในฐานะหัวหน้าอัศวินและผู้ชี้แนะของเมจิกไนท์อันเป็นภาคภูมิใจ พวกเขาได้เรียกสถานที่ตายแล้ว ชีวิตของพวกเขา จะกลายเป็นดังแสงไฟในจุดที่ลมพัด แต่ในที่นี้กลับมีเสียงดังก้องกังวานขึ้นมา กลับมาซะเทียฟูดแมน คากาลีกลับมาได้สติในจังหวะเส้นยาแดงผ่าแปด พวกออลอดจึงได้ฝ่าฟันวิกฤตไปได้อย่างโชคดีนั่นเอง ทางด้านของเฟลโดเฟที่สับสน ในตอนนี้เหตุการณ์ที่เชื่อได้ยากเกิดขึ้นตรงหน้าแล้ว ในช่วงหลายหมื่นปี แผนการของตนเองไม่เคยเกิดความคลาดเคลื่อนเลย เมื่อเร็วๆนี้ ได้มีข้อบกพร่องเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความผิดพลาดของคอนูถือเป็นจุดเริ่มต้น สถานการณ์ที่คิดไม่ถึงอย่างการสูญเสียกองทัพ ต่อให้คิดตามหาสาเหตุ ประตูภพมืดที่เชื่อมไปยังโลกที่มีปัญหาก็ปิดไปแล้ว รายละเอียดก็ยังคงไม่ชัดเจน เรื่องต่อไปก็ตกตะลึง คือการหวนคืนของเวลกิน ตัวของเวลกินเองที่ได้ขับไล่ออกไปอย่างอีกฟากหนึ่งของต่างภพ นั่นจะทำได้แค่ รอการสูญสลายที่ขอบโลกทว่าเธอสามารถกลับมาอย่างโลกแกนหลักได้สำเร็จด้วยวิธีใดก็ไม่รู้ นอกจากนี้ยังทำให้คอโน สูญสลายไปโดยสมบูรณ์ด้วย เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่นั่นคือความเป็นจริง เลยจำเป็นต้องยอมรับเท่านั้น เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ เฟลโดเฟจึงวางแผนการให้อยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ ทั้งที่เป็นเช่นนั้น แต่กลับอยู่ในสภาพนี้ ไม่ใช่แค่ยูกิที่น่าจะถูกครอบงำโดยสมบูรณ์ นำอิสระกลับคืนมาได้เท่านั้น แม้กระทั่งคากาหลีที่ได้รับสิทธิอำนาจสายทูตสวรรค์ ก็ได้รับสติกลับคืนมาด้วย เฟโดเฟก็อดไม่ได้ที่จะถามออกมาทำอะไรลงไป แกน่ะทำไมถึงหลุดพ้นจากเลกาเลียโดมิเนียนได้ล่ะ เฟลโดเฟตั้งคำถามกับยูกิ ด้วยเสียงที่เหมือนกับดังก้องกังวานจากก้นบึ้งของนรก ถึงจะไม่ใช่คำถามที่คาดหวังคำตอบได้ แต่อีกฝ่ายคือยูกิ เขาได้แส่ยิ้มอย่างไม่เป็นมิตร แล้วเอ่ยคำตอบแบบยั่วยุ เหตุผลง่ายๆ เพราะผมคืออัจฉริยะไงล่ะ พอสัมผัสได้ว่าเลกาเลียโดมิเนียนอะไรนั่นมันอันตราย ก็เลยสลับตัวกับเจตนารมณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นข้างในตัวผมเองน่ะนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นเฟลโดเฟก็เลยพูดว่า เจตนารมณ์แปลกๆงั้นเหรอ เฟลโดเฟก็สงสัยเพราะเจตนารมณ์แปลกๆมีแค่มิคาเอล จากนั้นยูกิก็เลยอธิบาย ใช่ บางทีอาจจะเป็นอัตตาของ Ultimate Skill แมมมอนที่ผมได้รับมาหรือเปล่านะ เพราะสิทธิอำนาจแห่งความละโมบคือสิ่งที่แย่งชิงมาจากมาริอาเบลนี่นา ผมรู้สึกไม่ดีนิดหน่อย เลยไม่ไว้วางใจไงล่ะ ทางที่ใช้งานมันเสียเต็มที่ แต่ที่จริงแล้วยูกิไม่ไว้วางใจในตัวของเมมมอน ความระมัดระวังดังกล่าวคงเป็นเหตุผลที่สมกับเป็นยูกิแล้ว ลำบากแทบแย่เลยล่ะยูกิก็พูดต่อไป พอสังเกตการอัตราของเมมมอนที่ถูกครอบงำเขาไขความกระจ่างได้ว่ามัน มีกลไกยังไงน่ะสิถึงจะใช้เวลาอยู่มากกว่าที่คิด แต่ดูเหมือนจะมาทันจังหวะที่เลวร้ายที่สุดพอดี เพราะงั้นช่วยเห็นใจกันหน่อยเถอะนา พูดแล้วเขาเองก็หันไปทางลาผาดแล้วก็ขยิบตาให้ดู ทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ ในระหว่างที่ยูกิถูกครอบงำเขาเองก็สังเกตการ สภาพการปัจจุบันอย่างตั้งใจ แล้วในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าไม่อาจเอาชนะเฟโดเฟได้เลย แน่นอนว่าในอนาคตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาประเมินว่าหากสะสมพลังไปเรื่อยๆทั้งอย่างนี้สักวันคงต่อกรได้ เพราะความเร็วในการเติบโตของยูกิถือว่าไม่ธรรมดา ถึงจะไม่ถึงขั้นของริมุรุก็ตาม ดังนั้นตอนนี้ยูกิจึงยั่วยุเฟลโดเฟ ถ้าทำให้คิดว่าตนเองมีกำลังเหลือเฟือจนเฟลโดเฟได้ถอนกำลังออกไป ถือว่าเป็นความสำเร็จขนาดใหญ่ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็อยากจะถ่วงเวลาจนกว่าผู้ริมุรุจะมาสนับสนุน เขาคิดว่าแค่พูดต่อไปทั้งอย่างนี้ ก็สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้นั่นเอง แม้ว่าเฟลโดเฟจะโมโหกับท่าทีเช่นนั้นของยูกิ แต่ความคิดกลับสุขุมเยือกเย็น เขาตัดสินว่าคำพูดของยูกิเป็นความจริง และมองออกว่าไม่ได้โกหก จากนั้นเฟโดเฟก็เลยคิดในใจ ไขกระจ่างเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของท่านมิคาเอลได้แล้ว อย่างนั้นเหรอ มนุษย์ธรรมดาไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นได้หรอก อันตราย หมอนี่มันอันตรายเกินไป เฟโดเฟได้หรี่ตา แล้วกำหนดว่ายูกิเป็นศัตรู เพราะฉะนั้น เขาจึงตัดสินใจเผยไพ่ตายที่ปกปิดเอาไว้ เขาได้กล่าวในใจอีกว่าทางที่อยากจะซ่อนเอาไว้ จนถึงเวลาที่จวนเจียนกว่านี้แท้ๆแต่คงช่วยไม่ได้ ในตอนนี้ต้องให้ความสำคัญกับการเก็บกวาดยูกิที่นี่ มากกว่าการค้นหาแนวทางของพวกคนทรยศ เฟโดเฟมองว่ายูกิเป็นอันตราย แน่นอนว่าไม่ได้เป็นเพราะการถูกยั่วยุ แต่เป็นเพราะไม่อาจยอมปล่อย skill steal ที่เกิดจากสิทธิอำนาจของยูกิแมมมอนให้รอดไปได้ ถ้าปล่อยให้สิ่งนั้นมีอยู่ ก็มีความเป็นไปได้ที่พวกคนอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่แค่เลออน ที่จะถูกปลดปล่อยจากการครอบงำของมิคาเอลด้วย ในตอนนี้ Ultimate Dominion ถูกใช้งานแล้ว นั่นก็เท่ากับการสูญเสียความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจได้ ดังนั้นต่อให้มีความเป็นไปได้ต่ำ แต่ก็ตัดสินว่านั่นคือความเสี่ยงที่ไม่อาจยอมรับได้ จากนั้นเหล่าสมาชิกของสมาพันธ์ตัวตลกสายกลางก็เลยพูดคุยกันว่า สมกับเป็นท่านยูกิเลคา ก็นะ กะแล้วว่าแมนบอดเป็นคนที่ต่อให้ล้มกะบ่ลุกขึ้นมา แบบเสียเปล่าเด้อเมื่อลาผาได้ชมแบบนั้นยูกิก็บอกว่า ก็ถึงขั้นนั้นแหละนา และต่อด้วยเทีย นั่นสินะนั่นสินะ แค่นี้ก็เท่ากับว่าชนะแล้วหรือเปล่านะ ถัดจากเทียคือฟุตแมนโฮโฮ ถึงจะไม่ค่อยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แน่นอนว่าทางนี้ได้เปรียบขึ้นมาแล้วล่ะครับ เมื่อทั้งสองคนได้กล่าวแบบนั้น โยกิก็เลยพูดว่า เรื่องนั้นก็พูดเกินไป เอาเถอะ อย่างน้อยก็พอจะมีกำลังมาบ้างแล้วล่ะนะ กลุ่มของโยกิพูดคุยกันเช่นนั้นฟิโดเฟจ้องมองพวกเขาด้วยความหงุดหงิด จากนั้นซิลเวียก็เลยพูดว่า เดี๋ยวก่อนเจ้าน่ะขอถามหน่อยสิ เจ้าแย่งชิง สิทธิอำนาจของเลออนคุงได้หรือเปล่า เจ้าแย่งชิง สิทธิอำนาจของเลออนคุงได้หรือเปล่า ซิลเวียกับเลออนประลองดาบกันอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้สนใจการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ พวกเขาเว้นระยะห่างราวกับจะหยุดพักชั่วคราว ซิลเวียเล็งจังหวะนั้นตั้งคำถามกับยูกิ แม้จะไม่มีเวลาให้ทักทาย แต่ยูกิก็ตอบด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร เขาพูดว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะผมก็ไม่มีกำลังมากพอ จะรับมันได้นานนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นซิลเวียก็พูดว่าเชอะน่าเสียดายถ้างั้นก็ฝากจัดการทั้งนั้นด้วย แล้วอย่าคาดหวังการช่วยเหลือเลยนะ พอซิลเวียได้เตือนไปว่าเธอไม่สามารถช่วยได้ยูกิก็ได้ตอบว่ารับทราบแล้วล่ะก่อนอื่นคุณนา จัดการกับเลออนให้ได้ละกันนะ เมื่อยูกิได้บอกไปซิลเวียก็ตอบว่าทางนี้ก็รับทราบจะแสดงการเอาจริงในฐานะอาจารย์ให้ดูเลยละกันฝ่ายซิลเวียผู้เช่นนั้นเดี๋ยวเริ่มประลองดาบกับเลออนอีกครั้งหนึ่ง ยูกิคิดว่าแบบนั้นพึ่งพาได้เยอะเลย พางมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่เฟลโดเฟคำพูดเมื่อครู่ที่ว่าไม่สามารถแย่งชิงสิทธิอำนาจได้นั้นเป็นความจริงเพราะยูกิในตอนนี้ เพิ่งจะแย่งชิงเมลคีเซเดกจากคากาลีในจังหวะที่ยังวิเคราะห์สิ่งนั้นไม่เสร็จก็จะไม่มีทางแย่งชิงสิทธิอำนาจอื่นได้ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือความแตกต่างระหว่างสิทธิอำนาจที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง กับสิทธิอำนาจที่ได้รับมา เนื่องจากในกรณีของคากาลี เป็นอันที่ได้รับมา จึงไม่มีเสถียรภาพและแย่งชิงได้ง่ายนั่นเอง สำหรับสิทธิอำนาจซึ่งมีมาจากตัวเองต่อให้ยูกิอยู่ในสภาพพร้อมเต็มที่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะแย่งชิงไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นคงใช้ไม่ได้ผลกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ระดับสูงกว่าตัวเอง ถ้าเป็นเลออนในตอนนี้ ที่อัตราถูกควบคุมอยู่ความเป็นไปได้ก็ไม่ได้เป็นศูนย์แต่ไม่ว่าอย่างไร ตอนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าอธิบายเรื่องนั้นอย่างละเอียด ก็มีแต่จะทำให้ตัวเองเสียเปรียบในอนาคตเปล่าๆยูกิจึงได้พูดกลบเกลื่อนในตอนสุดท้าย เขาได้คิดในใจว่าไม่ว่ายังไง ศัตรูทำได้แค่ สงสัยในคำพูดของผมเท่านั้นแหละ ยูกิเขาคิดเช่นนั้น ถ้าเป็นตัวเองจะไม่เชื่อคำพูดของศัตรูเลยกล่าวคือต่อให้ยูกิตอบว่าทำไม่ได้ หากมองในมุมมองของเฟโดเฟ ก็มีแต่จะต้องเคลื่อนไหวโดยคิดว่า มีความเป็นไปได้ที่สิทธิอำนาจจะถูกแย่งชิงเท่านั้น นั่นเลยคือเทคนิคของยูกิที่อวดตนเองให้ดูเกินจริงเท่านี้ศัตรูก็จะเคลื่อนไหวอย่างประมาทไม่ได้อีกต่อไป หากสภาวะชะงักงัน ดำเนินต่อไปทั้งอย่างนี้ก็น่าจะบรรลุเป้าหมายในการคว้าชัยชนะในด้านยุทธวิธีได้ทว่าจังหวะนี้เฟโดเฟก็เผยรอยยิ้ม ให้ตายสิกะแล้วข้าคงต้องจัดการแกตรงนี้ พอได้ยินเสียงที่ชวนน่าขนลุกนั้นยูกิก็ตระหนักได้ว่าแผนการมีความคลาดเคลื่อน ยูกิก็เลยคิดในใจยั่วยุมากเกินไปหรือเปล่านะไม่สิต่อให้หมอนั่นเอาจริงตรงนี้ ถ้าเป็นพวกเราก็น่าจะทนได้ แม้ว่าการต่อสู้คนเดียวจะเป็นไปไม่ได้แต่ทางนี้มีตั้ง5คน ซิลเวียกำลังสกัดกั้นเลออนอยู่ ถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่าพวกยูกิทุกคน สามารถโจมตีเฟโดเฟได้แต่ว่า มีความผิดพลาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นในที่นี้ไพ่ตายของเฟโดเฟได้เผยเขี้ยวเล็บในจังหวะที่ยูกิก็จินตนาการไม่ถึงนั่นเอง เฟโดเฟได้กล่าวว่าจงตื่นซะจาฮิวข้าได้เด็กเปรตนั่นซะเฟโดเฟเขาได้ออกคำสั่ง ให้กับใครก็ไม่รู้ที่เป็นไพ่ตายของตนเอง ด้วยเหตุนี้ ยูกิที่ตกเป็นเป้าหมายของสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวก็ไม่สามารถที่จะปล่อยความระมัดระวังลงได้เพราะถ้าประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวก็อาจจะหมายถึงชีวิตของตนเอง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ